สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนกินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะวันนี้ตาเบนก็มีเมนูแซ่บๆแล้วครับผม ตำซั่วปูดองครับผม
Okay.
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผมนะดูเลย ใส่เลยครับกระเทียมพริก ใส่เลย มาครับใส่เลย ไปครับใส่เลย ครับ น้ำเปียกครับใส่เลย ปูครับปูปู ครับ มะนาวครับ นะครับ ตาปี๊บครับ ใส่เลย เชื่อมครับใส่เลย มะนาวสักหน่อยครับ ใส่เลยขนมจีนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ตำซั่วปูนาดองครับผมนะอ่า นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผมนะ มากินตำซั่วปูนาดองกับตะเบนนะครับผมนะ มาเลยทานเลยครับผมนะดูเลยดูเลย นี่ครับ นี่แล้วก็มีผักลวกครับผมนะมีไข่ด้วยครับผมนะ ทานเลยครับผม นี่ครับ อืม อร่อยครับ กลมกล่อมครับ อร่อยที่เก่าพี่น้อง ผักลวกของเราครับผม แซ่บๆเลยครับผม ไข่ครับไข่ เต็มปากเต็มคำครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง กินตำซั่วปูนาดองกับตะเบนนะครับผมนะ นี่ครับปูครับ โอ้ กินแล้วครับผม อืม เค็มครับเค็มเค็มนัวๆครับผม อืม อร่อยมากครับ ปูนาดองเนี่ย ไปดูคลิปของตาเบนได้นะครับผมนะ เดี๋ยวตาเบนจะ ใส่ ลิงก์มาให้ครับผมนะ สูตรปูนาดองของตาเบนครับผมนะ แซ่บๆเลยครับ ดองเอง ดองเองตำเองครับผมนะอืมแซ่บๆเลยครับผม อืม อืม อร่อยมากครับพี่น้อง ไม่ต้องพูดอะไรครับชั่วโมงนี้กินอย่างเดียวครับผม นี่ จะเป็นยาช้อนนะครับผมนะ อืม แซ่บๆเลยผักเราก็ หวานเลยนะครับผมนะ ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมนะ อร่อยจริงๆ บักเวอร์ บักเวอร์บักเวอร์งา
อิหยังคือมักเวอร์ หือ
อะไรนะ
หมากอิหยังคือมักเวอร์
มะนาวยักษ์ครับผมมะนาวยักษ์
มางัวมางัว
อร่อยนะครับผม อืม
มักเบอร์ก็คือมังงอะ
มันไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาวนะครับผมนะ มีรสของมันนะครับผมอร่อย
มันปูก็อร่อย
แซ่บมากครับพี่น้อง
จ้ำมันปู
ใส่สามตัว ปูตะเบนใส่สามตัวครับผมนะ นี่ อืม
มันแน่นน่ะนะ
อืม
มันแน่นน่ะ
มันปูแน่นๆเลย อร่อยครับ ครับสุดท้ายนะครับผมนะ ตำซั่ว ปูดองสไตล์ตะเบนครับผมนะ ไปทำทานก็ได้นะครับผมนะ ปูดองก็ไปดูสูตรตะเบนได้นะครับผมนะตะเบนจะทิ้งลิงก์มาให้ครับผมนะ สูตรปูดองตะเบนครับแซ่บๆเลย ครับสุดท้ายนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ตะเบนนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมนะ สำหรับวันนี้ครับโอ้แซ่บๆครับผมนะ แซ่บๆเลย ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย